เอาล่ะ หนุ่มกรรชัยยอมเปิดให้ดูกลางรายการแล้ว หลังชาวเน็ตจี้ขอดูด้วย หลังจากที่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ได้เปิดประเด็นของมินตรา ซึ่งได้หลอกสาว LGBTQ จนเลือกคิดสั้นหลังรู้โดนมินตราหลอกเงินหลายล้าน ซึ่งได้มีแขกรับเชิญซึ่งเป็นญาติของผู้เสียชีวิต ได้มาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า ทิพย์น้องของเธอได้เล่นแอปหาคู่ชื่อดัง ซึ่งได้ปัดเจอคนชื่อมินตรา ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ช่วงตอนหนึ่งที่หนุ่มกรรชัยได้ฟังเรื่องราว ซึ่งพิธีกรดังยังได้เห็นความจริงบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย เพราะทางด้านญาติของผู้เสียชีวิตได้เปิดหน้าจริงของมินตรา สาวที่มาหลอกลวงทิพย์จนสุดท้ายเธอเสียชีวิต ซึ่งหลังจากที่หนุ่มกรรชัยได้เห็นภาพหน้าสดของมินตราถึงกับตกใจสุดขีด ก่อนจะนำรูปดังกล่าวให้ทนายแก้วดูด้วย จากนั้นหนุ่มกรรชัยยังขอให้ทางพี่สาวของทิพย์ที่โดนหลอกจนเสียชีวิต ได้บอกว่ายังมีรูปหน้าสดตอนที่มินตราตื่นนอน ขณะที่หนุ่มกรรชัยบอกว่ารูปหน้าสดหรือรูปศพ ทั้งนี้หลังจากที่ทนายแก้วได้เห็นภาพดังกล่าวแล้วก็ยังอุทานออกมาเบาๆว่า โอ้โห อีกด้วย พร้อมกันนี้ทางพี่สาวของทิพย์ที่โดนหลอกจนเสียชีวิต ยังได้เปิดรูปของมินตราที่ผ่านแอปแต่งรูปเรียบร้อยมาให้ดูอีกด้วย แน่นอนว่าหลังจากที่หนุ่มกรรชัยได้เห็นภาพดังกล่าว ต่างก็บอกให้หนุ่มกรรชัยเปิดวาร์ปหญิงสาวคนดังกล่าวให้ดูด้วยทว่าใน iPad ของพี่สาวผู้เสียหายนั้นยังไม่ได้เบลอหน้าของมินตรา จึงยังไม่ขอโชว์รูปให้ดู เพราะไม่เช่นนั้นหนุ่มกรรชัยก็จะมีส่วนโดนฟ้องร้องไปด้วย หลังจากที่ได้พูดคุยกับครอบครัวผู้เสียชีวิต จึงจบลงเพียงเท่านี้ ล่าสุดในโหนกระแสวันนี้ยังอยู่ในเรื่องของมินตราเช่นเดิม แต่วันนี้ช่วงตอนหนึ่งทางหนุ่มกรรชัยได้เปิดภาพมินตราให้ดูในรายการ พร้อมกันนี้ในรายการยังได้เชิญเหล่าบรรดาผู้เสียหาย มาร่วมพูดคุยเปิดโปงพฤติกรรมการหลอกเหล่าสาวๆ LGBTQ จนหลงเชื่อและโอนเงินให้จำนวนหลายบาท ซึ่งจำนวนมากที่หมดไปก็เป็นแสนจนถึงหลักล้าน ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ